วิ่ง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  มองดูรอบตัวเรามันมีใครมองใครตาวิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเราเป็นคนทุกครั้งทุกแส ทำอะไรทำตามเดินงุมงามมันทำได้วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากถามตามมาทำไม วิ่ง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  วิ่ง ติดตามใครไปไม่รู้ว่าใครใช่ตามมาวิ่งไปอย่างช้าวิ่งมาตามกวนใจทำอะไรคิดดูสิ่งที่ควรรู้ควรจำสิ่งไหนไม่คิดจะทำหากลืมทำทำจะตายวิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป วิ่ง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  วิ่ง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 ไป ก็ปรบมือให้น้องๆที่มาเล่นดนตรีให้กับนักร้องทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับให้กำลังใจ ทุกคนเลย เป็นไงล่ะเพลงพี่หลัง <laughs> โอเคนะครับน่ารักมากเขาเกิดไม่ทันเขาก็ยังอุตส่าห์เล่นเพลงเรานะ ก็มีหัวใจที่เป็นนักดนตรีจริงๆขอให้อาชีพของเธอเจริญก้าวหน้าขอให้เธอดังหมดทุกคนเลยดังหมดคน เพลงถัดไปเลยครับ นักร้อง พี่หลังก็เบื่อร้องเพลง ก็เลยพาเด็กๆมาช่วยกันร้องทุกวันนี้จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของเยาวชนนะจริงๆแล้ว เราก็ได้แต่ ทำยังไงให้เด็กๆร้องเพลงที่ เกิดประโยชน์ต่อจิตใจของตัวเขาเองนะเพื่อเคารพอากงอาม่า ที่ได้ต่อสู้ให้ชีวิตเขามีความสุขมาโดยตลอด <laughs> พูดแบบนี้ดีกว่านะครับ เด็กก็จะเข้าใจง่ายกว่า เราพยายามให้เด็กเคารพ และกตัญญูต่ออากงอาม่าปู่ย่าตายาย พ่อแม่แค่นี้ก็ถือว่า เราได้ช่วยลูกเรา ให้เป็นคนดีของสังคม ฝากพ่อแม่ทุกคนครับ ทุกเพลงทางนี้ทางงานขอมาให้ร้องผมก็จะร้องเพลงคิดถึงด้วย <laughs> คนเดียว ที่คิดถึงที่รักเธอเป็นดังดวงใจ เธอไม่มาด้วยเหตุใด เจ็บปวดก็ไม่บอก ทิ้งฉันไว้ คนเดียว คนเดียว ที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอ คิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่า หนาวหัวใจ เหงา เกินคำ บรรยาย กำลังใจ เลยเวลา กำลังใจ เริ่มจะถดถอย น้ำน้อยน้อยล้นออกตา คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอ คนเดียว คนเดียว ที่คิดถึง ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่าเรา หัวใจ เหงา เกินคำ บรรยาย กำลังใจ เริ่มจะถดถอย คนเดียว ที่คิดถึง ที่รักใจเธอคิดอะไร คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่าอยู่ไหน หัวใจ อย่าทิ้ง ฉันไว้ คนเดียว เออ <laughs> น่ารักกันหมด ที่นี่โอเคนะ <laughs> พวกที่อยู่ข้างหลังฮะเขาก็เรียนกันตั้งแต่ตัวแบบเนี้ย แล้วอยู่ดีๆไม่รู้เขากินอะไรกันโตกันหมดเลย <laughs> ก็จะมีรุ่นโตโตกว่านี้นะก็เขาก็ไปเป็น หลายๆอย่างอย่างที่เราได้รู้เอาละครับฟังเพลงสุดท้าย จริงๆสอนรักเธอประเทศไทยสอนเพลงในหลวงสอนอะไรเงี้ย เพลงของในหลวงรัชกาลที่9สอนไว้เหมือนกัน เราก็จะเล่นเพลงนี้นะครับให้น้องๆร้อง ที่หลังอ่ะก็ อีกหน่อยตายไปแล้วก็จะพวกนี้ร้องแทนคิดไว้แล้วเอาจัดไปลูก ไม่เป็นไรให้อภัยวงดนตรี พอเพลงในหลวงแล้วปุ๊บมาไม่คุ้นเคยขึ้นมาเลยรู้งี้ ขอฝันใฝ่ ใน เหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์
รุกรองโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะโต้แย้งแก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไว้ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองรับองค์พระปฏิมา ไม่ท้อ ขอให้สร้างสิ่ง ที่ควร ไม่เรรวนภาวะพะวนคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หา หมายประดุจ ยุติธรรมอันสดใส ถึงทุกข์ทน ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักไม่ได้องอาจครัน มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกกัน คงยืนหยัด สู้ไป ไปประจัน ยอมอาสัน ก็เพื่อปองเชิดพ้องไทย
น่ารักมากๆนะฮะน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ฮะแล้วก็รวมไปถึงพี่หรั่ง ร็อคเคสตร้าของเราด้วย